凡人、身の程をわきまえよ。
ติ้วติ้วติ้ว ติ้วติ้วติ้วเอ้ยหลบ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  กระทืบซ้ายไหมอ๋อไม่กระทืบ ดึบดึบโอเค จริง Xingqiu แรงเว้ย เฮ้ยแต่ฟื้นพลังงานเหมือนจะน้อยไปนิดนึงโอ้ยฟื้นพลังงานขาดนิดนึงอ่ะ ผมน่าจะเอาฟื้นพลังงานมาเพิ่มสัก 5% 10% อ่ะนี่มันมุดละตีไปเลยโอเค เอา Xingqiu มากระโดดดองแดงดองแดงไม่เข้ากับเพลงเลย โผล่กลางไหมโผล่กลางโอเค cooldown เสร็จพอดี เดี๋ยวจะมีหินตกลงมาอีกอันนึงเรียบร้อยจัดไป อุ้ยอุ้ยยังดีนะหลบทัน เฮ้ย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 งานเข้าแล้ว เอื้ออุ้ยหลบทันหลบทันเกือบไปเกือบไป หลบเกือบไม่ทัน
今こそすべての怨嗟を払う時なり。
นี่ก็ อุ้ยแดดหลบแดดหลบแดดหลบโอ้ย มันใช้ท่าอะไรต่อ ท่าเรียกระเบิดโอ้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 ลากมานี่อย่าไปอยู่ใกล้พื้นไฟ พื้นไฟเนี่ยมันค่อนข้างจะแรนดอมเป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง ต้องหันซ้ายหันขวาดูโอเคด้านขวาปลอดภัย สองจังหวะปึ๊บปึ๊บ คราวนี้มันน่าจะสไลด์ ลอยมันสไลด์โอเค ถ้าเราโจมตีด้านข้างมันจะสไลด์นะเราสามารถลอยมันสไลด์ได้นะ อุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยโดนงานเข้าโดนไฟว่ะ ไม่น่าเลยพลาดพลาดพลาดไม่เป็นไร นายน้อยคิวได้อยู่โอเค สไลด์ แต่สไลด์หลบไม่ได้ ล่อมันได้แต่หลบไม่ได้กระทืบไหม หัวโขก โอเคหัวโขกแดดเข้า ด้านหลังมีไฟออกขวาแล้วกันสไลด์ปะ ไม่สไลด์กระทืบแทน ล่อมาเอ้ยไม่ต้องล่อก็ได้ บอสมันใกล้จะเปลี่ยนเฟสละ โอเค เปลี่ยนละเปลี่ยนละ เฮ้ยมันกระทืบก่อนลืม มันกระทืบก่อน
この雪辱を晴らす。
เพลงโคตรล็อก บึ้มอนาคตจะมีบอสยากกว่านี้ไหมนะอยากให้มันมี <laughs> ก็
貴様らの墓場となる。
แล้วก็ ท่าที่หลบยากที่สุด
千年
ก็ท่านี้แหละ
しかとその身に受けるがよい。
วิ่งรอบนอกดีกว่าวิ่งรอบนอกสู้ง่ายกว่า ปึ๊บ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  ทางไหนทางนี้โอเค ทางนู้น หมดยัง หมดละ โอเค สไลด์ไหม น่าจะสไลด์โอเค อย่าเพิ่งใช้ท่านะใช้ละท่านี้ เป็นท่าที่หลบไม่ยากแต่ว่าน่ารำคาญที่สุดเนี่ยท่าน้ำแข็งเนี่ย อุ้ยอุ้ยไม่เห็น เอรอบนี้มันไม่ยิงกระสุนนะ เป็นไฟแทนโอเค แดดรัวๆไปหลบได้อยู่ อ่ะยิงมาแล้วกระสุน อันนี้วิ่งที่แซกก็ได้ มีทั้งหมด4อัน ที่4 2ครั้งปึ๊บ ปึ๊บโอเค สไลด์แน่เลยอ่ะ อู้มีไฟด้วยมีไฟด้วยเอาไม่สไลด์ มุดไปตรงกลางมุดไปตรงกลางน่าจะกระทืบน่าจะกระทืบแน่ๆนางสังหรณ์มันบอก
大地の
นั่นไงกระทืบ
静まら
จะได้อ่ะใช้ไม่ตายไม่คุ้มเลยอ่ะ ปึ้ม อะไรต่อ
賞金は
อ่ะ
快速。
จังหวะนี้ตีฟรีจังหวะตีฟรี จังหวะมันกำลังโม้หัวโขกบึ้ม กระโดด2ครั้งปึ๊บปึ๊บ อะไรต่อเอ่ยตายแล้วนะ จะตายแล้วนะตายแล้วมั้งโอเค easy เฮ้นายน้อยมันเทพว่ะ นายน้อยมันโคตรเทพอะ ตบรอบเดียวได้ไม่มีปัญหาอะไรเลยเลือดเต็มด้วยนะฮะคือโดน damage แต่ว่ามัน heal ตัวเองได้นะครับ นายน้อยมันเทพเกินนะครับผม